ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเนาะค่ะมื้อนี้ก็ออกมาช่วง ตอนข้าวแลงเนาะ มื้อนี้ก็สิมาปลูกบักสีดา ไว้จักสองต้นเนาะค่ะกับต้นบักกูด ไปซื้อ ต้นบักกูดต้นบักสีดามา ทางพี่มาทางพี่ยางลงไปผู้ลูกบ้าง หาหม่องปลูกกันค่ะ บักเขียเขากำลังเริ่มใหญ่เนาะค่ะเนาะ มะเขือเปราะ เอาบักอันนี้มันคือเป็นใบเหี่ยวมันสิตายตินี่ ต้นบักฟัก นะใบมันเหี่ยว
ลงแล้ว
อันนี้ถั่วเขากำลังเริ่มเป็นดอกเด้อค่ะเด้อ เป็นดอกกำลังเป็นหน่วย นี่เด้ต้นข้าวโพดที่เสียนมาปลูกกับแม่ นี่เด้เห็นว่าไงไปนั่น เออจำได้ปะ ฟักแล้ว
ไหนอ่ะ ใส่
นั่นดิฟักข้าวโพดไหม
เขาเด็ดออกไปหยัง เขาเด็ดออกไปหยัง
เด็ดใส่ ก็เด็ดตอนมันใหญ่แต่เนาะ
เด็ดตอน
นี่เพิ่งแม่ เดี๋ยวกินออก เอาตรงนี้หลุมหนึ่ง เอาตรงนี้อีกเนาะ เอาเจ็บมาคนนี้อีก ก็เป็นหยัง เอาตรงนี้อีกหลุมหนึ่งอ่ะ
ไม่เอามาตัดโตด ไม่สา
ต้นมะกรูดแม่ปลูกไว้ใช้ลูก มาแล้ว มาเบิ่งมาเบิ่งนี่กัน
ไม่หลุมบ่งก่อน เอาได้วะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
มัน
เก็บถุงดำมายัดใส่นี่แล้ว เก็บถุงดำมายัดใส่นี่ไว้ ยัดใส่นี่ อันนี้เขาก็ ปลูกแล้วเนาะค่ะเนาะรดน้ำไปแล้ว มันนี่เอาสีดามาสองต้นแล้วก็ต้นมะกรูด
โอ้ยคุณยังไม่เรียน
ไม่ได้เหยียบต้นพริกด้วยนั่น นี่ค่ะ ปลูกแซมๆกับพริกไว้ต้นใบมะกรูด ตรงนี้ก็เป็นข้าวโพดเนาะสิได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ อาเซียน มาแม่เด็ดโหระพาไปใส่หนึ่งอันนี้แล้ว โหระพาแม่จะหนึ่งกุ้งให้แล้ว
ได้ยัง
โหระพานี่ ก็สิเก็บโหระพาไปเฮ็ดกับข้าว
ไม่ถุงใส่เลย
หื
ไม่ถุงใส่เลย
มีถุงใส่แม่กะ
ถือเอา
ถือเอา นี่โหระพาเนาะค่ะเนาะ ต้นบ่งามดอก เด็ดเอาเลย ไปเฮ็ดกับข้าวแลง ได้แล้วแค่นี้ก็พอ อันนี้ผักอีตู่ โอ้ ซ้ำนี่ก็เป็นเมื่อยๆได้ยางซ้ำนี่นะ ลูกมะม่วงกำลังเริ่มติดหลาย ค่ะ เก็บบักนาวไปเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะทีนี้ นาวก็อึดกินเหรอ อ้าวงานนี่ นาวบ่ค่อยมีหรอก งานนี่มันตายได้นี่ นี่มันเหี่ยวงานเดียวนี่ ใบกูดลงนี่แต่ว่า นั่นเห็นปะ นี่ นี่ยังกินข้างในมัน นี่แมนอยู่นี่ สังเกตเบิ่งนี่
เอารถย้ายไปก่อน
เป็นตัวบ่งเนาะ นาวบ่มีหน่วย
ไม่มีจักรยานที่ มาว่าภาคกลาง
เดี๋ยวแม่เอาบักนาวไปให้น้ำจิ้มให้
นี่ซ้ำนี่ล่ะลูกฉันเด็ดมา
โอ้ยแม่ก็กินทุกมื้ออยู่
นี่ซ้ำนี่ล่ะลูกฉันเด็ดมานี่
โอ้ยได้ลูกได้
หยังล่ะ
เอาซ้ำนี่ก็บ่มีให้กินแล้ว เก็บมะนาว ยามดกก็ดกคัก ยามบ่มีก็บ่มีเด้
นี่ฉันเด็ด
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิเข้าบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ